สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องความสว่างกันนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ เป็นห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลค่ะ การจัดความสว่างของห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลให้เหมาะสมและได้มาตรฐานนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ และควรพิถีพิถันเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเองค่ะ เนื่องจากห้องผ่าตัดต้องมีความเหมาะสมมากเพียงพอสำหรับการทำงานที่ละเอียดอ่อนของศัลยแพทย์และพยาบาล แต่ถ้าหากความสว่างมีมากเกินไป ก็อาจส่งผลต่อแพทย์ ทำให้แพทย์เกิดอาการตาพร่ามัวได้ เมื่อแพทย์เงยหน้าขึ้นปะทะกับแสงค่ะ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญของห้องผ่าตัดก็คือโคมไฟนั่นเอง โคมไฟจะให้ความสว่างภายในห้อง ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ประกาศมาตรฐานความสว่างของห้องผ่าตัด กำหนดให้โคมไฟในห้องผ่าตัดมีความสว่างบนเตียง สองพันสี่ร้อย ลักซ์ หรือมากกว่านี้นั่นเองค่ะ กิจกรรมแรก นักเรียนลองมาช่วยกันอธิบายในหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ คำถามแรก ลักซ์ เป็นหน่วยวัดปริมาณใด คำตอบก็คือกอไก่นะคะ ความสว่างของพื้นผิวที่แสงตกกระทบ คำถามที่สอง โคมไฟที่ใช้ในห้องผ่าตัด ควรเป็นโคมไฟที่ให้ความสว่างที่พื้นผิวมากกว่าหรือน้อยกว่าโคมไฟที่ใช้อ่านหนังสือคะ คำตอบก็คือ มากกว่านะคะ เพราะโคมไฟที่ใช้ในห้องผ่าตัด ควรให้เกิดความสว่างที่พื้นผิวมากกว่า เพราะแพทย์จำเป็นต้องใช้ความสว่างที่มาก จนสามารถมองเห็นรายละเอียดสิ่งที่จะผ่าตัดได้ชัดเจนค่ะ มาดูคำถามทบทวนความรู้ก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าการกระทำที่ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าการกระทำที่เป็นอันตรายต่อดวงตานะคะ ข้อหนึ่ง มองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าในเวลากลางวัน ผิดนะคะ ห้ามทำเด็ดขาด เพราะดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มีความเข้มข้นมาก ทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาของเรา ข้อสอง สังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาโดยใช้ฟิล์มเอ็กซเรย์ ผิดนะคะ ข้อนี้จะเป็นอันตรายต่อดวงตา ซึ่งฟิล์มเอ็กซเรย์สามารถกรองแสงได้ แต่กรองได้แค่บางส่วนเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้กล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์โดยเฉพาะค่ะ ข้อสาม ดูโทรทัศน์ในห้องมืด ผิดนะคะ เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ ข้อสี่ สวมแว่นตากันแดดเมื่ออยู่กลางแจ้ง ข้อนี้ถูกต้องค่ะ ข้อห้า อ่านข้อความหรือเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นเวลานานๆ อันนี้ผิดนะคะ เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อดวงตาได้ค่ะ เราได้ทราบมาแล้วนะคะว่า มนุษย์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ เพราะแสงจากวัตถุสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของเรา ปริมาณแสงเข้าสู่ตาของเราก็ส่งผลต่อการมองเห็นด้วย เราเรียกปริมาณแสงที่ตกกระทบบนพื้นที่หนึ่งๆว่า ความสว่าง ซึ่งมีหน่วยเป็นลักซ์นั่นเองค่ะ เราสามารถวัดความสว่างที่ตกกระทบบนพื้นผิวหนึ่งๆได้ โดยใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า ลักซ์มิเตอร์ นะคะ เมื่ออ่านหนังสือในห้องเรียนที่มีปริมาณแสงไม่เพียงพอ และเป็นเวลานาน นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ จะเห็นว่า ถ้าเราอ่านหนังสือเป็นเวลานาน จะทำให้เรามีอาการปวดตา เกิดภาพเบลอ ปวดคอ หากนักเรียนเกิดอาการเหล่านี้ เราควรพักสายตา หรือหยุดอ่านหนังสือชั่วขณะนะคะ การจัดความสว่างของสถานที่ให้เหมาะสมกับกิจกรรมและสถานที่นั้นๆ จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างชัดเจน เกิดความสบายตา นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า ความสว่างที่เหมาะสมกับกิจกรรมและสถานที่ควรมีค่าเท่าใด ในชีวิตประจำวัน เราทำกิจกรรมที่หลากหลายและในสถานที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละสถานที่ต้องมีปริมาณแสงที่ทำให้เกิดความสว่างบนพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมนั้นๆ ถ้าความสว่างไม่เหมาะสมก็จะส่งผลต่อการทำงานของดวงตาของเราได้ค่ะ มาดูสรุปความรู้เรื่องแสงกันนะคะ แสงมีคุณสมบัติก็คือ การสะท้อนแสง เกิดขึ้นเมื่อแสงตกกระทบกับผิวของวัตถุ จะเกิดการสะท้อน ซึ่งเป็นไปตามกฎการสะท้อนคือ มุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ ทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความสว่างของแสง และการสะท้อนของแสงจะทำให้เกิดภาพในกระจกด้วย คุณสมบัติที่สอง การหักเหแสง เกิดขึ้นเมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง ซึ่งถ้าการหักเหแสงจากวัตถุที่มีอัตราเร็วแสงมากไปน้อย จะทำให้มุมหักเหมีอัตราเร็วแสงน้อยกว่ามุมตกกระทบ ถ้าการหักเหแสงจากวัตถุที่มีอัตราเร็วแสงน้อยไปมาก จะทำให้มุมหักเหมากกว่ามุมตกกระทบนั่นเอง การหักเหแสงจะทำให้มองเห็นวัตถุต่างไปจากความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น มองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริง การหักเหแสงผ่านเลนส์นูน ถ้าวางวัตถุอยู่ไกลกว่าจุดโฟกัส จะทำให้เกิดภาพจริง หัวกลับ มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แต่ถ้าวางไว้ใกล้กว่าจุดโฟกัส จะเกิดภาพเสมือน หัวตั้ง ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ โดยใช้ประโยชน์ในการทำแว่นขยายและกล้องจุลทรรศน์ ส่วนเลนส์เว้า แม้จะวางวัตถุไว้ใกล้หรือไกลกว่าจุดโฟกัส ก็จะเกิดในกรณีเดียวก็คือ เกิดภาพเสมือน หัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ ต่อไปเราจะมาทำคำถามท้ายบทเรียนกันนะคะ คำถามแรก ถ้านำกระดาษทึบแสงสีดำ ปิดทับที่เลนส์นูนเป็นพื้นที่ครึ่งหนึ่งของเลนส์นูน ภาพที่เกิดขึ้นบนฉากจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ครูจะให้เวลาทำคนละสิบวินาทีนะคะ อ่าเริ่มจับเวลากันได้เลยค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลย ข้อนี้เฉลยข้ององูนะคะ คำถามข้อที่สอง ข้อใดแสดงการหักเหของแสงที่ทำให้เราเห็นปลาที่อยู่ใต้น้ำได้ถูกต้อง เริ่มจับเวลากันได้เลยค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ ข้อนี้เฉลยข้ององูค่ะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนคนหนึ่งวัดความสว่างของแสงในห้องเรียนได้ สองร้อยห้าสิบ ลักซ์ นักเรียนคนนี้ควรปรับปรุงความสว่างของห้องเรียนให้เหมาะสมกับการอ่านหนังสืออย่างไร โดยกำหนดให้ความสว่างที่เหมาะสมกับห้องเรียนคือ สามร้อยถึงเจ็ดร้อย ลักซ์ค่ะ เริ่มจับเวลากันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อนี้เฉลยข้อคอควายค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน สนุกไหม สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราก็มีเพียงแค่นี้ ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ